สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวพ่อเพชรตะวัน วัย 15 วันจ้ะพี่น้อง น้องน้ำเพชรละจ้ะ อยู่คอกข้างๆ จ้ะ ตัวนี้เป็นคอกข้างๆ เป็นคอกควายของพ่อสุริยา อยู่ข้างฟาร์มเลยจ้ะ ตัวนี้ เป็นลูกตัวแรกของพ่อเพชรตะวันจ้ะ เกิดจากแม่สูง 130 นี่บ่ค่อยได้ถ่ายแม่ลาวให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ มาลักถ่ายจ้ะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ <laughs> น้องน้ำเพชรนี่พี่น้อง เกิดจากแม่สูง 130 จ้ะพี่น้อง มันอาจจะบ่ได้ใหญ่อลังการ แต่ว่าอันนี้มันคือการพัฒนาจ้ะพี่น้อง เพราะว่านี่บ่มีอันแม่ควายไซส์ยักษ์ๆ ใส่เพชรตะวัน คือตอนนี้ก็มีแล้วล่ะ แต่ว่ากำลังท้องจ้ะพี่น้อง แต่ว่าที่ออกมาล็อตแรกนี่จะเป็นลูกที่เกิดจากแม่ควายสูง 130 ทั้งเบิดเลย ก็ถือว่าเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เจ้าของก็พอใจหลายจ้ะพี่น้อง เจ้าของเพิ่นก็พอใจหลาย เกิดจากแม่ควายสูง 130 จากตลาดนัด เนี่ยคือน้องน้ำเพชร เบิ่งกระดูกแข้งขาลาวจ้ะ เบิ่งเขา ควาย 15 วันจ้ะพี่น้อง นี่คือควาย 15 มื้อ เบิ่ง เบิ่งดูล่ะ น้ำเพชร ลูกสาวตัวแรกของพ่อเพชรตะวันจ้ะ ที่นุ้ยถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่เกิดแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายแม่ลาว บ่ค่อยได้ถ่ายให้แม่ลาวให้เบิ่ง เบิ่งท้ายเบิ่งหาง ตอนนี้ได้ 15 มื้อแล้ว เนี่ยจ้ะคือแม่ลาว เพิ่นก็เลี้ยงแบบให้หญ้าให้ฟางเนี่ยพี่น้อง บ่มีหัวอาหาร เลี้ยงแบบธรรมชาติ แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงดีเด้อจ้ะพี่น้อง คำว่าเลี้ยงธรรมชาติบ่ได้หมายความว่าจะบ่อ้วนเด้ พี่น้องเบิ่งหญ้า ลาวกองไว้ให้บ่ขาดจ้ะ บ่ได้อดได้อยาก จั่งใดกะ เพชรตะวันตอนนี้กะ ผสมจริงเป็น 5,000 แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำเชื้อกะ ชุดละ 5,000 12 หลอด ถ้าผู้ใดสนใจน้ำเชื้อก็มีส่งตลอดเด้อจ้ะ เบอร์โทรศัพท์จะเป็น 061 998 9593 ชุดละ 5,000 12 หลอด หรือว่าจะนัดรับตามงานประกวดก็ได้ อยากให้พี่น้องใส่น้ำเชื้อเด้อจ้ะ เพราะว่าผสมจริงช่วงนี้มันจะติดปัญหาเรื่องการไปประกวดนิดนึง กะอยากให้พี่น้องใส่น้ำเชื้อแล้วกะหมอผสม ถ้าผู้ใดอยู่ในเขตใดอยากรู้หมอผสมก็ทักมาถามในเพจได้จ้ะ ในเพจเฟซบุ๊กชนัฐปภาฟาร์มจ้ะพี่น้อง ซั้นมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตตัวอื่นๆ ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้ะ พัฒนาการสำหรับผู้ใดที่ติดตามพัฒนาการของลูกเพชรตะวันอยู่เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ สวัสดีจ้า